สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การแสดงของสิงโตทะเลโชว์ครับมาแล้ว กี่ตัวเนี่ยสามตัวเหรออีกหนึ่งตัวอยู่ไหนเฮ้ย มายังโอเคมาแล้วนี่มาประจำที่เป็นที่เรียบร้อยก่อนอื่นทักทายท่านผู้ชมกันหน่อยแล้วกันทั้งหมดตรงหน้า one two hot เฮ้ยจุ๊บปั๊บ แหวบชุบนี่แล้วก็สวัสดีครับเยี่ยมมากโอ้ยตอนนี้แหวกอากาศเลยเนี่ยเอาละทำมากันแล้วครับก่อนอื่นแนะนำชื่อก่อนครับว่ามีชื่ออะไรกันบ้างนะฮะเริ่มกันจากเชิญชนะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับมิสเตอร์อำนวย มาพร้อมกับน้อง <laughs> จีจี้เออจีจี้สวัสดีหน่อยโอเคไทยสองครับคุณนิพพร มาพร้อมกับน้องแป๋วแหววครับผมนี่มาแล้วสุดท้ายครับมิสเตอร์ณัฐวุฒิครับผมมาพร้อมกับน้องนีโอจีจี้แป๋วแหววแล้วก็นีโอ ทำอะไรเนี่ยโอ้โหห่วงถ้ามันเยอะขนาดนี้เนี่ย ฮะเล่นได้เหรอเอาดูดูดูครับไปครับนี่จุ๊บในน้ำ เสร็จแล้วหัวที่สองหกเชือกแม่หัวที่สามหกเชือกแม่หัวที่สี่ หัวที่ห้า อ้าวเฮ้ยหัวที่หก หัวเฮ้ยพออ้าวอีกสองโมงไม่ทำอะไรเนี่ย ถ้าถือเยอะไปทำไมเนี่ยโอเคขึ้นมาปรบมือหน่อยครับ เอาไปซะเยอะเลยโอ้โหห่วงเยอะเกิน ฮะเล่นด้วยจ้าอ่ะเชิญจ้า นี่พร้อมแล้วจ้าพร้อมว้าวเจ้าแม่ ว้าวเจ้าแม่ ว้าวเจ้าแม่ ว่าอย่างไร อ่ะมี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  เอาละพร้อมครับ Cat six we one one two three up jump นั่นไง นั่นไงเก็บปั๊บ เก็บปึ๊บใส่ปึ๊บเอาอีกทีปั๊บโอเค มาละคราวนี้เดี๋ยวเราต้องการผู้ร่วมสนุกนี่ไปด้านหน้าครับ Next one I need another volunteer for enjoy our show. Okay. Pop me. Right this. Okay. Pop man. Okay. Pop man. Yeah. Chef man. Oh. Chef man. อ๋อไม่ทันนะอ๋อ เอาขาจะพันกันไหมเนี่ยปั๊บแม่ สำหรับท่านใดที่มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะกลับมาเช็ดแม่ เราห่วงจนเบอร์แล้วเราเนี่ยนะขึ้นมาครับปรบมือหน่อยครับ ฮะ ทำอะไร Next one, they are balancing the beach ball on the north side. Okay. Big ball and small ball. เชิบเม Come on กลับมา กลับมาเลย เชิบเมมาแล้ว แล้วก็ เชิบประจำที่ปรบมือหน่อยครับผม เอาละ คราวนี้เนี่ยเราก็จะได้ดูครับกับความสามารถในการ ว่ายน้ำที่ไม่ธรรมดา ถ้าพร้อมแล้วไปแล้วชึบเม ไป ชึบ กลับขึ้นมา ไป ชึบว้าวปรบมือหน่อยนี่ อ่ะเรานี่กับการว่ายน้ำแบบฟรีสไตล์ชวับวับชวับแม่วับเด้งดึง เด้งดึงนี่ แล้วก็มาปึ๊บมา ว้าว แม่ ได้อยู่ได้อยู่ได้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 โอเค They are over in the corner right this and then we have the one fish put in front out. No order, no eat, man. ไม่กิน ไม่กิน เออใครกินปลาครับเชิญกันครับปรบมือดังๆครับกินปลา เชื่อปลาไว้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตกใจเนี่ย ขวัญอ่อนแล้วเกิน โอเค คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการเล่นบาสเกตบอลนะครับครับแหมหนักใจกับตัวนี้จริงๆครับลีลาท่าทางเขาเยอะจริงๆฮะนี่ปุ๊บเลยเอาบอลหงายท้องโอ้โหแล้วก็ว่ายน้ำโอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไง ท่าเยอะเกินเออ เชือกเม อ่าแล้วทำไง เอากาบีเหรอหรือว่ายังไงออก balance มาชึบแล้วก็ วับปึ๊บปึ๊บกรึบกรึบกรึบนี่กรึบกรึบนี่ไปฮะโอ้โห ผมไม่รู้จะบรรยายกับเขาไงครับเขาเยอะมากครับดูดูดู underball ปุ๊บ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 หมุนนะ เออถ้าวันหนึ่งมันรวมเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะเล่นอะไรบ้าง โอเคขึ้นมาปรบมือหน่อยครับแม่ คือ memory ไม่รู้เอาอะไรจำเยอะมากเลยเอาละมีอะไรมาโชว์อีก มาแล้วครับ นี่ กับความสามารถในการเล่นฟุตบอลครับยกประตูมาแล้วฮอปฮอปชกฮอยชกฮอยปั๊บแซ่ เรียบร้อยซัดไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ ยกประตูขยับไปแต่บอลไม่หยิบครับนี่ให้เขาไปเลี้ยงมาเองฮะ เลี้ยงมาเชิบไปโอ้โหกลืนน้ำลายแป๊บเดียวเลี้ยงไม่ทักไกลเลยไปเชิบปั๊บมา โอ้ขอบคุณมากครับหลายคนสงสัยครับว่าการเล่นบอลแบบนี้มันใช้ศาสตร์อะไรครับ ไสยศาสตร์ฮะ <laughs> โอเค เอาละคราวนี้ exercise show ใช่ไหม เออเอานั่นแหละเอาหน่วยไปเชิบแม่พร้อมแล้วไป exercise show เออไปหาจุดพิกัดที่พอเหมาะแล้วก็ไปโชว์ตัว one two three จับมา ชุดนี้นะครับอาจจะดูปราดเปรียวว่องไวแคล่วคล่องนะเพราะว่าเขายังเด็กอยู่ครับนี่ น้ำหนักตัวเขายังไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบโล จริงๆสิงโตทะเลนี่สามารถจะโตได้เยอะกว่านี้ครับเป็นร้อยๆโลเลยนะโอเค เอาละครับชึบแล้วก็ฟับมา บอลฟุตบอล โอ้สุดยอด และแล้วครับคราวนี้ครับเทรนเนอร์ของเราก็มาหาผู้ร่วมสนุกครับโดยการยกมือขึ้นมาครับอันนี้ชูเราเป็นเชฟไฟเจ้าจดทูปสัตว์ อ่า อ่าไม่ได้ไม่เป็นไรครับท่านใดที่มาไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจครับ โอเค จ้าทู one two three go วับเชื่อมา วับเชื่อมา สุดท้ายเชื่อมา โอเคขอบคุณครับผม แล้วก็เอากลับมา เออโอเคมาตัวไปเอาอะไรกันหนึ่ง เชื่อกลับมาเออ แม่ เชื่อโอเค Sit down please. โอเค จะโชว์อะไร วัวกลมๆเอามาทำไม ท่านผู้ชมครับในนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้ดูครับกับความสามารถในการเล่นฮูลาฮูปอีกรูปแบบหนึ่งครับ现在还是正玩呼啦圈，一、二、三， come on！ว้าว ชึบมา แล้วก็ว่าไงเลยหมุนปั๊บมา โอ้โหดูดูเอ้ย ถ้าวันหนึ่งมันลงเนี่ยถามจริงๆมันจะไปยังไงเนี่ยผ้ามันเยอะเกิน โอ้ไอ้วันเนี้ยดีอยู่อะ แต่ละน่ารักนะตัวเล็กปากสั้นๆเออ แม่เอาเลยครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถในการ balance ของสองสิ่งครับ balance to object โอเคพร้อมเชือกป้ายแวบ แวบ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  แล้วขึ้นมาแวบแวบชึบ นั่นไงหายแวบไปเลย เออ เอายัง พร้อมครับ ชึบไปวับนี่ เดี๋ยวดูครับท่านผู้ชมครับกับการ balance ของสองสิ่งนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่ว่าก็ไม่ยากจนเกินไปชึบมา สลับมาที่คณะกรรมการบอลครับนี่เป็นการแยกส่วนประสาทครับว่ารับสิ่งไหนทิ้งสิ่งไหนโอเค แล้วก็เฮ้ยเฮ้ย you forgot the stick โอ้โอ้ยลืมของ นี่ เอาละ และต่อไปก็จะเป็นเขาผู้นี้ครับ กับการส่งตัวบนอุปกรณ์ที่มีอยู่เอาลูกบาสขึ้นมา เออแต่ลงไปในน้ำ คิดอะไรไม่ได้ไม่ออกก็เอาไปในน้ำก่อนชึบนี่แล้วก็ขึ้นมา แวบแวบแล้วก็กระดึบกระดึบยอด สุดยอด เยี่ยมมากฮะ ฟักเว แล้วก็ขึ้นมาประจำที่ปรบมือดังๆกับเขาด้วยครับ หยิบมาหยิบมา โชว์เอาไม่โชว์ เก้าอี้เหรอเอาเอามาเอามาดูมาดูโอ้ย ดูสิว่าวันหลังมันจะขับเคลื่อนไปยังไงวะเนี่ย โอเค balance เก้าอี้ครับหรือว่าการ balance สิ่งของที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ครับ พร้อมหรือยัง One two three go ว้าวโอ้โหไปแล้วครับโอ้โห ถามจริงๆใครฝึกเนี่ยตัวเนี้ย เขาคิดอะไรอยู่กับการฝึกของเขาเนี่ย ฝึกเยอะไปไหน โอ้โหดู โอ้ดู ชึบ ว้าว เย้ อ่ะคราวนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำอะไรฮะวงโอ้ยตัวเดียวเลยวันหลังไม่ต้องตัวอื่นมาล็อกโชว์ขนาดเนี้ยนี่นะครับเราจะมีแบบว่าวงชูชีพโอ้โอ้โหลองโอ้โหโยนกาดเกลือนโอ้โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วใครจะเก็บวะเนี่ยอ๋อเก็บเองเหรอโอ้ดูโอ้ดูตัวเดียวสุดยอดเงินเดือนเท่าไหร่วะเนี่ยทำงานขนาดเนี้ยเชื่อเฟอร์ไอตัวอื่นออกมาเป็นดาวประดับเลยโอ้ดูมันลงเฮ้ยเชื่อโฟถ้าพูดได้คนจะบอกโอ้เหนื่อยอยู่คนเดียวโอเคขึ้นมาเฮ้ยเชื่อปั๊บมามีอะไรมาโชว์อีกหยิบมาตัวอื่นอยู่เฉยๆอ่ะพอแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวเราจะมีความสามารถพิเศษมาฝากกันครับ We have the special action. One, two, three, go. แหวบปั๊บมาโอเคแล้วขึ้นมาครับปรบมือหน่อย They got the sit down, come to touch the high ball in the middle. Alright, sir, be sure not over. Sit down, please, right here. จะไปไหนอ่ะ One, two, three. อยู่ที่ไหนเนี่ย เออ up เชื่อมาโดนป่ะ โอเค Where you go? ฮัลโหลเชฟเฟ่เอาละเราดีครับสำหรับเราการอากาศกันฮะพร้อมแล้ว One, two, three, go. แวบอ้าวเว้ย Hey, what happened, man? Hello, friend, help me please. เอาละช่วยเหลือกันหน่อยพร้อมนะไปเชื่อกันตั้งหลักดีๆพร้อมแล้ว One, two, three, go. Up. Yeah. สุดยอดครับมาแล้วเอาละอุปกรณ์ไปเก็บเป็นที่เรียบร้อยเริ่มดับต่อไปเรามาทำอะไรดี Dance โอเคพร้อมแล้ว Music come on ladies and gentlemen, put your hands together.
ก็จะลองถอยส่งเข้าไป
แวบเดียวแค่ดู
เยี่ยม
ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
มา
ก็เลยแค่ก่อนทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูฉันเมินจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
โอเค
ฝากไว้กับฉันนะ
อ่า น่ารักมาก ไปประจำที่ก่อนชึบโอเค และตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ต้องการให้เขาได้กลับไปพักผ่อนด้านหลังแล้ว และช่วงนี้ขาดไม่ได้ครับขอเสียงปรบมือได้นะครับทีมงานสิงโตทะเลร้อยหมดด้วยครับขอบคุณครับ โอเค I have another one. This one, this is the other. Come on, Mister Bird. Right here, man. เฮ้มาแล้ว บอกว่าโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสุดท้ายแล้วลากันในท้ายตาบอกว่าโชคดีแล้วก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย